ทุกคนวันนี้นะมีปาร์ตี้คริสต์มาสที่บ้านพี่อ้ำนะแล้ววันนี้ปุ๊กลุกก็ได้รับมอบหมายให้มาจัดโต๊ะ sit-down dinner น่ารักน่ารักเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไง
อันดับแรกนะคะ ทุกคนเราก็จะไปเลือกดอกไม้สวยๆนะคะ วันนี้ธีมที่อยากได้ก็เป็น feel สีแดงคริสต์มาสนะคะแล้วก็เอาริบบิ้นนะคะเป็นสีเบอร์กันดีกำมะหยี่มาผูกทุกทุกอันที่เป็นแจกันแบบนี้เลยซื้อริบบิ้นมายาวมากทุกคนคือโต๊ะบ้านพี่อ้ำก็คือยาวใหญ่มากปุ๊กลุกก็เลยแบบซื้อไว้เยอะไว้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็เอาริบบิ้นเนี่ยมาผูกที่เชิงเทียน แล้วก็เอาเทียนน่ารักน่ารักมาใส่ แล้วก็มาจัดตั้งโต๊ะแบบนี้นะคะ ทุกคนกว่าจะได้ feel ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบเนี่ยก็มีการจัดทำเพิ่มค่อนข้างเยอะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอาแก้วนะคะเอาช้อนส้อมแก้วเนี่ยก็จะมีทั้งแก้วไวน์แล้วก็แก้วของแชมเปญในการที่จะจัดเรียงกันนะจากนั้นก็มีการเอาผ้าเช็ดปากนะคะ มาพับให้สวยงามวางบนจานให้ครบทุกจานเลยนะคะ แล้วก็จัดรายละเอียดทุกอย่างให้เรียบร้อยพี่อ้ำก็มีมาช่วยเราดูด้วยเก็บรายละเอียดต่างๆ วางช้อนส้อมให้เรียบร้อยเหมาะกับการ
เนอร์แบบสุดโรแมนติกแบบนี้เลยทุกคนดีใจมากที่แบบพี่ชอบพี่อ้ำก็ชอบทุกๆ คนเลยนะคะปุ๊กลุกก็ดีใจมากๆที่มีโอกาสมาสร้าง